สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมจะพามาดูเกมนารูโตะก็ซึ่งมันเป็นเวอร์ชั่นของอังกฤษนะครับผมก็เพิ่งจะเปิดเป็นวันนี้วันแรกนะทุกคนก็จะเป็นมีเซิร์ฟเวอร์คือเซิร์ฟเวอร์เดียวก็คือเซิร์ฟเวอร์หนึ่งครับผมนี่ก็ตอนนี้ผมรอเล่นอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์สองนะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์สองเลยนะผมจะไปเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักเลยก็คือใครที่อยากร่วมเล่นด้วยคือใครที่อยากแบบเล่นแบบจริงจังนะครับผมก็มาอยู่กิลด์ผมได้นะเพราะว่าผมอยากได้คนที่ on จริงๆช่วยกันตีกิลด์ตีบอสเพื่อที่จะเอาแต้มบอสอัพ skill จะได้แบบ เก่งขึ้นเร็วๆนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาดูพาทุกคนมาดูรายละเอียดเบื้องต้นของทางเซิร์ฟอังกฤษนะครับผมว่าถ้าเราเล่นใหม่นี้ควรปั้นอะไรประมาณไหนแล้วก็มันเติมโค้ดตรงไหนนะครับผมก็ผมเข้าเกมเล่นได้ประมาณตอนนี้ผมเลเวลสิบเอ็ดครับผมก็เล่นลงด่านภารกิจหลัก หนึ่งถึงสิบ ให้ผ่านนะครับผมมันก็จะปลดล็อกระบบในตัวของอีเวนต์ขึ้นมาแล้วเรากดลงมาอันสุดท้ายตรงคุยอีเวนต์นี้มันก็จะมีให้เราใส่โค้ดนะครับผมนี่ตรงนี้ก็สามารถที่จะใส่โค้ดได้ซึ่งโค้ดตอนนี้มันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเติมโค้ดกันก่อนเลยนะครับผมในอันดับแรกเนาะ โค้ดที่หนึ่งครับผมกิจกรรมคริสต์มาสพอดีเลย Merry Christmas ครับนี่ก็อันนี้เติมได้แล้วนะครับแล้วก็ต้องไปรับในจดหมายอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ลบอันเดิมแล้วก็ใส่อันใหม่โค้ดที่สองครับ อันนี้ก็เดี๋ยวโค้ดทั้งหมดเดี๋ยวผมแปะไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับโค้ดทั้งหมดที่เติมได้ในตอนตอนนี้เนาะ โค้ดที่สี่ โค้ดที่ห้าครับผม ต่อไปเหมือนจะเป็น NewPlayer เลยหรือเปล่าโค้ดที่หก อ่ะโอเคครับผมแล้วก็โค้ดสุดท้าย ฟรีห้าโค้ด โอเค ก็ดูของทั้งหมดครับนี่ก็คือที่เราเติมเมื่อกี้นะผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็คือตอนเนี้ยถ้าเล่นใหม่จะได้โค้ดมาทั้งหมดเจ็ดโค้ดเดี๋ยวผมขอรับรวมเลยก็เฮ้ยได้คัมภีร์สุ่มสิบสองเลยหรือแล้วก็สีม่วงอีกสิบห้าเพชรพันห้าก็โหโอเคอยู่นะทุกคนสำหรับเล่นใหม่เกมมันเปิดใหม่ได้ของรางวัลมาประมาณนี้ก็ถือว่าทำให้เรานั้นเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าการที่เราสุ่มถังอ่ะคืออันนี้ก็เติมโค้ดแล้วก็มาสุ่มรีรหัสตรงนี้ได้นะทุกคนมีเพชรพันแปดแล้วก็ซื้อ แต่ร้านค้ามันยังไม่ปลดล็อกว่ะเราต้องเล่นภารกิจอีกเพราะว่าเราสุ่มคัมภีร์สีม่วงเนี่ยมีโอกาสออกตัวละครระดับ เอส เอส นะครับผมสำหรับคนที่อยากรีรหัสนะก็ใช้เวลาไม่นานครับทุกคนสามารถรี ไอ ดี ได้เหมือนกันเนี่ยแล้วก็มาสุ่มตรงนี้เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้รับตัวละครระดับ เอส เอส ไงก็คือสมัครใหม่จนได้ เอส เอส ค่อยเล่นก็ได้นะครับทุกคนสำหรับคนที่แบบขยันนะก็แบบถ้าเราได้ เอส เอส มันจะไอถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นแหละแต่ว่ามันก็อย่างว่าครับทุกคนกว่าที่เราจะเป็นแบบถ้าเราจะสุ่มไอ้ตรงเนี้ยตรงคัมภีร์ที่เป็น special เนี่ยมันยากมากนะทุกคนกว่าเราจะผ่านด่านในตัวของ หกขีดเก้า อ่ะคือมันเสียเวลาไงก็แบบสำหรับคนที่แบบอยากรีหาตัว เอ เอส นะผมแนะนำครับผมสร้างรหัสใหม่แล้วก็มาสุ่มตรงไอตัวของเนี่ย normal ธรรมดาปกติครับก็สิบแปดครั้งก็สุ่มไปเลยก็ได้ครับผม เพราะว่าร้านค้ามันยังเฮ้ยร้านค้ามันยังไม่ปลดล็อกแต่ว่ามันมีร้านไอ้ตรงนี้ขายนี่หว่านี่ สองพันห้าร้อย ในราคาอีกยี่สิบ สองพันห้าร้อย ก็ไม่พอนี่ว่า ก็โอเคครับผมก็ถือว่าเป็นการแบบ สุ่มหาตรงนี้ก็ได้สิบแปดอันก่อนก็ได้ครับผมหรือเราเล่นอีกไปอีกสักพักหนึ่งน่าจะไม่เกินด่านสองอ่ะร้านค้ามันน่าจะปลดล็อกร้านค้าปลดล็อกอ่ะเราก็สามารถซื้อไอตัวคัมภีร์นี้ได้อีก สิบคัมภีร์นะครับผมแปด เก้าได้เก้าคัมภีร์ ผมไม่ได้ไอเดนเลยเหรอนี่ อ๋อไม่ได้ไอเดนเลยครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการคนที่อยากสุ่มนะก็สามารถ refresh แล้วก็มาสุ่มหาตัวละครระดับ เอส เอส ได้ส่วนคนที่แบบไม่ซีเรียสเล่นไปเลยเหมือนผมเนี่ยผมก็จะเล่นไปเลยไม่รีเหมือนกันครับผมก็เข้ามาเติมลุยได้อะไรก็ช่างมันครับผมแล้วก็ลุยไปด้วยกันก็กิจกรรมตอนนี้มันจะมีร้านค้าร้านหมูก็ส่วนอันนี้มีร้านค้าเปิดมาให้ก็ดีมากๆครับผมอำนวยความสะดวกให้เรานั้นเล่นแบบง่ายขึ้นครับผมเฮ้ยเราซื้อจากตรงนี้ก็ได้เลยนี่หว่าเฮ้ยเกือบได้สองครั้งอะทุกคนนี่ไง โอเคงั้นรีรหัสได้เลยนี่หว่าเก้าร้อยแปดสิบก็แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็โอเคครับรีรหัสได้นะ แล้วก็มาสุ่มสิบอีกทีนึงขอเอเดสสักทีนึงเถอะ อืมชิกามารุ เอ้ยไม่ได้เฮ้ยทุกคนมารีรหัสได้นะครับทุกคนก็เหมือนกับดีมากๆเลยก็เอาเป็นว่าคลิปเนี้ยผมแบบเพิ่งจะเจอในคลิปเหมือนกันว่ามันสามารถรี ไอ ดี ได้นะครับผมก็ เฉลี่ยสุ่มประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งเลยนะก็สุ่มไอตัว normal เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้รับตัวละครระดับ เอส เอส มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับตัวละครระดับ เอส เอส นะครับผมซึ่งรีหาไปเลยก็ได้มีตัวละครไหนที่น่าเล่นบ้างโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเลยว่าตัวละครที่น่าเล่นซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะเราสุ่มไอตัว normal อ่ะเราเลือกไม่ได้ว่าเราต้องแบบเจาะจงสุ่มของสายไหนสายไหนแต่ถ้าเราผ่านด่านไอหกขีดเก้าแล้วผมแนะนำให้เป็นไดสายฟ้าเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเรามีตัว damage หลักสองตัวเลยก็คือคาคุสึนะครับผมกับไอตัวของคาคาชิคามุยนี้สำคัญมากครับ damage อย่างแรงนะครับผมก็ถ้าเปรียบเสมือนเกมวันพีซอีพิกคาคุสึก็เหมือนกับบุ๊กนิวเวอร์ครับส่วนคาคาชิก็อารมณ์จะคล้ายๆกับตัวของมันโก้ฟินิกอมตะนะครับผมคล้ายกันเลยนะก็เป็นประมาณนี้สองสายที่ผมจะแนะนำให้อยากสุ่มหานะครับผมส่วนไอตัวที่เป็นหยดน้ำนี้นะครับผมผมขอแนะนำตัว ตัวละครตัวนี้เลยก็ดีเหมือนกันนะครับผมซุยเกสึ ไอตัวละครตัวนี้เป็นตัว support ที่ดีเหมือนกันนะครับทุกคนก็อารมณ์จะคล้ายกับซิลเวอร์เลลี่แล้วก็ตัวนี้จะอารมณ์คล้ายกับตัวของไซโยมิฮอคนะครับผมซึ่งจะคล้ายกันเฉยๆนะ skill จะไม่ได้เป็นแบบเหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็เป็นการพาดูเบื้องต้นนะครับผมว่าตัวละครที่จะแนะนำหานะครับผมส่วนตัวฮิวเลือดก็มีอาซึมะกับตัวของซึนาเดะ ซึนาเดะอยู่ท่านี่ก็เป็นตัวฮิวนะครับผมก็สามารถที่จะหาเข้ามาร่วมทีมครับผมส่วนตัว damage หลักๆก็คาคาชินะครับผมนี่แล้วก็คาคุสึที่จะเป็น damage แบบแรงมากครับผมนี่ส่วนตัวนี้ก็แรงเหมือนกันอารมณ์จะเหมือนกับโมเรียของเซิร์ฟวันพีของเกมวันพีนะครับทุกคนก็สามารถที่จะหามาเล่นได้เนาะส่วนรายละเอียดอีเวนต์ข้างในเรามาดูกันต่อครับเมื่อกี้เราเพิ่งจะถึงแบบร้านค้าขายนี่เจอคัมภีร์ขายก็โอเคครับผม stun ดีใจไปก็แบบหื วิ่งไปซื้อมันอย่างเยอะก็เฮ้ย อันนี้ แปดพัน ขายในราคา สามพัน ก็โอเคอยู่นะเฮ้ยมันทำไมมันขายของที่เป็นแบบ น่าซื้อทั้งนั้นเลยทุกคนก็โอเคก็ อันนี้ถ้าแนะถ้าแนะนำจะให้คุ้มจริงๆครับผมแนะนำเป็นที่หมุนกับคัมภีร์นี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นแบบ ของที่ทำให้เรานั้นจะได้ของกลับมาเยอะเหมือนกับสุ่มคัมภีร์เนี่ยสุ่มครบก็จะได้เหรียญซูเปอร์นะครับผมแล้วก็ได้ special ที่หมุนแบบ special นะครับผมก็จะทำให้เรานั้นแบบได้ของรางวัลหรือไม่ว่าจะเป็นงานหมุนวงล้อก็จะทำให้เราได้รับนี่ทั้งคัมภีร์ปกติกลับมาอีกเยอะนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นหีบสุ่มเพชรข้างในนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ได้เยอะส่วนสุ่มแบบ special ตอนนี้มันยังไม่มีการันตีมาเลยให้เป็นแบบแพ็กสุ่ม เอส เอส กลับมานะครับผมคือใครที่เอาไปเปิดนั้นก็จะมีโอกาสได้รับตัวละคร เอส เอส นั่นเองทุกคน อันนี้เป็นการสะสม วี พี ครับจากทำภารกิจก็ได้หรือว่าจะเป็นการเติมเงินนะครับผมก็ได้รับส่วนอาทิตย์แรกอ่ะยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ว่าอาทิตย์ที่สองมาก็จะเริ่มดีหน่อยเนี่ยเหมือนเติมสะสมรายวันอันสุดท้ายมันก็จะเป็นไอตัวของได้แบบแพ็คคัมภีร์สิบอันเลยอันนี้ก็น่าสะสมนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายากแต่ถ้าจะให้แนะนำมาผมแนะนำสุ่มอันนี้ก็ได้อัน normal ธรรมดามันก็มีโอกาสที่จะได้รับไอตัวของตัวละครระดับ เอ เอส เหมือนกันซึ่งโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียของเกมที่เขาแบบคิดมาไม่ดีหรือเขาอาจจะวิเคราะห์มาแล้วดีแล้วก็ได้ผมก็อาจจะไม่แน่ใจไม่รู้แบบ ส่วนนั้นของเขาเหมือนกันส่วนตัวผมอ่ะคิดว่ามันไม่ค่อยจะสมดุลเพราะว่าคัมภีร์สองอันเนี้ยการหายากมันต่างกันมากแต่ว่าโอกาสได้รับตัวละครระดับ เอ เอส อ่ะมันเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะทุกคนซึ่งแบบ ผมว่ายังไงก็แบบพยายามหาตัวเนี้ยคัมภีร์ปกตินี่มาสุ่มสุ่มให้หมดครับผมซื้อรายวันก็คุ้มนะผมมองว่าจัดได้จัดเลยครับผมก็อัปเกรดดาวครับอันนี้ก็มีซาสึเกะด้วยนะครับผมก็เติมครั้งแรกก็ได้รับหนึ่งตัวแล้วก็สามารถไปผสมตัวละครได้อีกหนึ่งตัวครับผมก็อัพเป็นซาสึเกะเลยส่วนตัวละครที่เหลือก็แนะนำว่าอัพให้ครบครับตัวละครระดับ S ไม่ว่าจะเป็นพวก เทนเทนครับผมไอซาบุสะเทนเทนไอตัวของเนี่ยซากุระนะครับผมแล้วก็เทมาริอย่างเงี้ยก็แนะนำใส่ให้หมดครับเพราะว่ามันได้พวกเนี่ยคัมภีร์ได้หีบอะไรกลับมานะครับผมก็จะทำให้เรานั้นแบบอัพตัวได้ง่ายขึ้นรับสมัครนินจาหรือใบนำจับนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ สุ่มได้ตัวละครก็จะมีของแถมก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันซึ่งมีไอตัวของคาคุสึด้วยนะครับผมที่จะทำให้เราสุ่มหาสายฟ้านั่นเองแต่ว่าถ้าเป็นสายหยดน้ำอ่ะก็จะมีตัวนี่ตัวละครตัวนี้กับตัวของเฮ้ยมีตัวเดียวนี่หว่าหูไม่มีตัวนักดาบเลยก็โอเคครับผมจะเป็นประมาณนี้อันนี้พามาแวะชมรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็วิธีการหาตัวละครที่ควรน่าปั้นนะครับผมถ้าเป็นตัวละครระดับ S ผมแนะนำให้เล่นตัวพวกซากุระพวก จานไกอย่างนี้นะทุกคนก็สามารถเล่นได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นเนี่ย ล็อกลีก็ได้นะครับผมเป็นตัว stun ที่ดีจานไกซากุระ อิโนะอย่างนี้นะครับผมก็เป็นตัว support นะครับผมหรือว่าใครที่อยากเล่นเป็นตัวแบบยืนนานๆก็จะเป็นพวก ใกล้แล้วก็เทนเทนครับผมที่จะมีเคาน์เตอร์นะครับผมซากุระก็จะเป็นตัว support ลดพลังป้องกัน อันนี้ก็เป็นแนะนำรวมๆคร่าวๆครับ ส่วนมากก็อยากจะพามาดูรายละเอียดกิจกรรม ก็ให้ดูเบื้องต้นครับผมคลิปเปิดคลิปแรกมาสำหรับเกมเวอร์ชันของเซิร์ฟอังกฤษนี้นะครับผมก็อยากจะให้แนะนำให้ทุกคนสามารถรีรหัสได้นะครับผมก็คือตัว normal นี้รีให้ได้ตัวละคร เอส เอส หนึ่งตัวแล้วค่อยกลับมาเล่นครับผมแล้วก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ไอ ดี ของเกม One Piece Epic สามารถมาล็อกอินตัวของเกมนารูโตะนี้ได้นะครับเพราะว่าเป็นค่ายเกมเดียวกันทำก็คือสามารถเอา ไอ ดี นั้นนะเข้ามาเล่นได้เลย จะทำให้เรานั้นแบบสามารถหา ไอ ดี หลายๆ ไอ ดี มารีหาตัวละครดีๆได้นะครับผมก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมมาสอบถามที่ใต้คลิปได้หรือทักเข้ามาที่เพจของผมได้นะครับผมก็จะแบบ ยินดีแนะนำและก็บอกรายละเอียดต่างๆที่จะเล่นหรือใครมีข้อมูลดีๆเด็ดๆก็มาชี้แจงมาแบบแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกันนะครับผมจะเล่นเซิร์ฟสองขอคนที่แบบเล่นจริงๆนะครับผมหรือเล่นไม่จริงก็มาเข้าได้นะครับผมแต่ว่าใครที่ไม่ on สำหรับประมาณกิจกรรม สามสี่ วันแรกใครที่ไม่ on เกิน สิบสอง ชั่วโมงผมจะขอเตะออกจากกิลด์นะครับผมหรือว่าใครที่ติดธุระหรืออะไรก็สามารถที่จะแจ้งได้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใครที่ไม่ on เกิน หนึ่ง วันก็จะขอเตะออกเหมือนกันครับแต่ถ้าใครที่เป็นแบบติดธุระจริงๆวันนี้ไม่สะดวกเข้าก็แจ้งไว้ได้จะไม่เตะออกนะครับผมส่วนคนที่เงียบไปเลยก็จะเตะออกเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะขอเอาคนที่ on ในช่วงช่วงนั้นอ่ะเข้ามาช่วยกันอัพเลเวลกิลเพราะว่าเกมนี้จะทำอะไรเวลกิลก็สำคัญอีกเหมือนกันครับผมเวลกิลเพิ่มก็รับคนได้เพิ่มไปอีกเนาะก็ประมาณนี้ทุกคนใครที่อยากเล่นด้วยกันเดี๋ยวเซิร์ฟสองเซิร์ฟสองมันมาเดี๋ยวผมจะประกาศทั้งใน YouTube แล้วก็หน้าเพจให้ทุกคนรับทราบกันเลยนะครับผมก็อย่าลืมมาร่วมเล่นด้วยกันครับผมเกมนารูโตะเซิร์ฟอังกฤษเข้ามาแล้วเซิร์ฟสองเจอกันครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ